เป็นวาสนาหนูได้ไหม ได้รักได้ดูแลพี่ให้มันเป็นหนูได้ไหม
สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆชาวด้อมส้มนะคะ วันนี้วันที่ 16 กรกฎาคมแล้วมีใครโชคดี ถูกรางวัลเป้งๆบ้างหรือเปล่า ทุกคนวันนี้พ่อส้มนะคะ เอาความหล่อมาฝากพวกเรา พ่อหล่อมาก วาสนาผู้ใดเนาะ อยากหล่อแบบพ่อนะคะ แต่งหน้าทำผม โดยคุณกาก้าเมคอัพนะคะ hair โดยคุณฟรองก์ ใครอยากสวยอยากหล่อแบบพ่อนะคะ ก็ add ขึ้นไลน์แล้วก็เบอร์โทรให้กับช่างหน้าช่างผมวันนี้ของพ่อนะคะ ทุกคนก็คือ พ่อมีสัมภาษณ์กับทาง The Standard อีกแล้วนะ แล้วก็วันพรุ่งนี้2 ทุ่มก็จะได้เห็นเทปที่พ่อเป็นนั่งให้สัมภาษณ์กับ The Standard นะคะ ต้องบอกว่าถ้าใครนะคะ รู้สึกว่าแบบ ช่วงนี้แบบว่าสมองเรามันรู้สึกกวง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 พูดถูกหรือเปล่าแอดเนี่ย อยากจะแบบว่าเติมสารความรู้ก็รอเลยนะคะ วันพรุ่งนี้2 ทุ่มจะได้เห็นคำสัมภาษณ์ของพ่อแล้วว่า พ่อจะมาแชร์เรื่องอะไร พ่อจะมาให้สัมภาษณ์เรื่องอะไรใน The Standard แถมพ่อนะคะยังลงรูปคู่กับคุณวรรณสิงห์ด้วยนี่ก็นักอนุรักษ์ รักโลกเลยนะคะ คุณวรรณสิงห์เป็นแฟนเก่าของมาริยาเนาะทุกคน หลังจากนั้นวันนี้นะคะก็แอบเห็นพ่อไปนั่งดูฟุตบอล ไทยจีน พ่อก็แอบไปไม่บอกใครเลยนะเนี่ย ไม่งั้นนะโอ้โห FC เต็มเลยนะคะทุกคน ไทยแพ้นะ 1-2 ก็เห็นโมเมนต์พ่อแบบว่ารู้สึกว่าพ่อจะแบบว่าหงุดหงิดหงุดหงิดนะทำไมจีน ไม่เห็นจะได้ลูกโทษเลย เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เห็นไม่เห็นจะได้ใบเหลืองเลย เขาบอกว่าพ่ออาการออกนะฮะ <laughs> เขาแซวแซวกัน คลิปจาก main stand นะคะ แล้วก็รูปจาก บอลไทยนะคะ โอ้โห คนมาขอถ่ายรูปพ่อเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน พ่อรันทุกวงการจริงๆ โอ้โห เสียดายนะคะ ไทยแพ้นะทุกคนแพ้จีน 1-2 <laughs> พ่อส้ม ถ้าใครที่เป็นแฟนฟุตบอลนะคะ น่าจะรู้จักเนาะต้าสุพรตอนนี้สังกัดบุรีรัมย์นะคะ คนนี้เป็นลูกชายของญาติแอดนะคะเป็นลูกชายของพี่สาวแอดนะคะ ทุกคนนี่ แอดก็รันทุกวงการจริงๆนะ <laughs> มีญาติเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะคะ ต้าสุพรนะคะ ตอนนี้ก็นะสังกัดบุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตพ่อหน่อยทุกคนที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะคะทุกคน ผู้ใดอยู่ขอนแก่นเด้ออย่าลืมเด้อ พ่อสมเพิ่นสิไปยามเฮาเด้ วันที่ 25 เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปเด้อพี่น้อง อยู่ที่วัดชัยศรีบ้านสาวิถีตำบลสาวิถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น งานนี้พ่อเพิ่นสิไปเว้าเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจอีสานด้วยจักรวาลหมอลำ พ่อรันทุกวงการจริงๆนะคะทุกคน ซุ่มสายหมอทั้งหลายก็อย่าลืมเด้อแอดก็ ว่าสิส่งน้องไปจอบพ่ออยู่ เดี๋ยวถ้าน้องเพิ่นว่างเพิ่นสิไปให้อยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาคลิปผสมอยู่ขอนแก่นมาฝากเด้อจ้ะเด้อ ส่วน งานอีกวันนะคะ วันที่ 28 พฤศจิกายนก็ตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ อย่าลืมไปนะคะ แรงบันดาลใจในการอ่าน หนังสือนะคะของพ่อไปตามได้เลยนะคะที่ นายอิน แล้วก็อีกหนึ่งนะคะที่แฟนคลับ FC นี่แหละ ก็มาช่วยกัน support พ่อนะคะ เหมือนแบบว่า ซัพพอร์ตทิมพิธา จากลูกส้มนะคะ เหมือนว่าทำคลิปทำอะไรก็ติดแฮชแท็กนี้นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่พ่อโพสต์ลงในพิธา IG เพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าขอให้ชาวด้อมส้มที่มีเพจเป็นของตัวเองหรือมีนี่แหละมี YouTube มีช่องทางในการกระจายข่าวให้พ่อนะคะ พ่อโพสต์ไว้ว่า ย้อนเก็บตกประสบการณ์จากทริปสหรัฐทำให้ผมได้ Take away อาจจะมีคนไทยจากทั่วโลกที่อยากสนับสนุนผมและพรรค แต่ยังไม่มีใครบริหารจัดการพอกลับมา ผมเลย follow up กับทีมงานทำ Beta Vision ขึ้นมาทดลองนะคะ ก็คือทดลอง Pilot ดูครับ แฮชแท็กก้าวไกลต้องการคนจากทั่วทุกมุมโลก หากท่านประสงค์จะสนับสนุนการทำงานของผมกับพรรคก้าวไกลสามารถช่วยได้ 2 ทางดังต่อไปนี้ 1. Membership นะคะ ก็สมัครสมาชิก 2 Donate นะคะก็คือบริจาคให้กับพรรค ผ่านจากการสแกน QR code หรือตามลิงก์ที่ใส่ไว้ในรูปนี่นะ QR code ที่พ่อโพสต์นะคะ กรณีที่ต้องการ Tech Support ก็สามารถติดต่อได้ที่ LINE ของ @member หรือถ้าติดขัดอะไรก็ DM หาพ่อเลย DM หาพ่อได้นะคะ แต่อย่า DM ไปจีบพ่อนะไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็พ่อก็บอกว่า รบกวนเพื่อนๆคนไทยนักเรียนไทยในต่างแดนช่วยกันกระจายตามกลุ่มเพจให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ แอดก็เลยขอเป็นตัวแทนนะคะ ช่อง YouTube ของแอดกระจายข่าวให้พ่อนะคะ ทุกคนคนไทยที่อยู่ต่างแดนยังไงก็ช่วยกันนะคะ สมัครสมาชิกหรือช่วยกันบริจาคให้กับพรรคของพ่อด้วยนะคะ ทุกคนซึ่ง ที่พ่อพูดทั้งหมดเนี่ยที่สวิตเซอร์แลนด์เขาก็ทำกันนะคะ อย่างพรรคการเมืองที่สามีแอดสังกัดอยู่ ก็คือเราก็นี่แหละไปบริจาคนะคะ ไปสมัครเป็นสมาชิกแล้วเราก็บริจาค เพื่อให้พรรคจะได้มี งบนะคะ เอามาบริหารเนาะทุกคน โอเค ทุกคนตามติดชีวิตพ่อช่วงนี้ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็เลยอยากจะชวนทุกคนนะคะ recap เหมือนเดิมคือช่วงที่พ่อไปเมืองเหนือไปแอวเหนือแล้วก็ ช่วงที่พ่อ ไปเที่ยวนะคะ ไปท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ท่องเที่ยว เชิงพื้นเมือง แล้วที่พ่อโพสต์ไว้นั่นแหละว่าทุกคนให้รอติดตามนะคะว่าเดี๋ยวพ่อจะทำคลิปวิดีโอออกมา ซึ่งจุดนี้แหละที่แอดคุยกับเพื่อนๆว่า เดี๋ยวถ้ามีเวลาแอดจะมาแชร์เพิ่มเติมแอดบอกเพื่อนๆไปแล้วว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย การท่องเที่ยวของสวิตเซอร์แลนด์จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ แทบจะทุกพื้นที่ด้วยความที่สวิตเซอร์แลนด์เอง เป็นประเทศที่มีชาติพันธุ์นะคะ หลากหลายเหมือนกัน เดี๋ยวไปฟังก่อนว่าพ่อ speech ยังไงก่อนนะคะ มีคลิปออกมาแล้วเนาะนิดหน่อยนะคะ ที่ทุกคนเอาคลิปมาแชร์
Hello, Globetrotters. My name is Pita Limjaroenrat. I'm a politician, 2023 election winner of Thailand, and I'm here to invite you personally to come to this special place just a couple of hours away from Chiang Mai Airport, and the place is called Mae Klang Luang. Yeah, so what you need to do is you Google up M-A-E, Mae, G-L-A-N-G, Klang, L-U-A-N-G, Luang. And what you find is it's a Community-based, indigenous-based tourism. It's a very large valley areas where they grow rice in the middle, and then there's mountains all around. There's really nice waterfall. So if you really want to unplug, and get into something that you've never heard of, the smell that you haven't sent before, this place is absolutely the right place for you and your family to come. So if you have a chance, do Google it up. If you are from various countries that might not speak English as your native language, please do me a favor and translate them, or put subtitles for me in either Chinese, in Spanish or French, so that people, if they see this message, then you'll be doing the indigenous community a favor of bringing them all here in Chiang Mai in Thailand. And make sure when you come, do it with a responsibility of being a good traveler, just to preserve the nature for the next generation to see. And I'll see you here. Bye.
นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่พ่อก็ speak English เนาะทุกคน เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเชิงอนุรักษ์มาเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ ที่ ดอยแม่กลางหลวงใช่ไหมใช่ดอยไหมคะทุกคนแอดไม่เคยไปเชียงใหม่เนาะต้องขออภัยด้วย แอดก็เลยคิดว่ายังอยากจะแชร์เรื่องนี้อยู่ว่า เอ๊ะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยประเทศที่ ถือว่าเป็นประเทศท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกด้วยที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเดินทางมา คนมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เขามาเที่ยวอะไร เขามาอะไรมาช้อปปิ้งเหมือนไปฝรั่งเศสเหมือนไปมิลานไหมอะไรอย่างเงี้ยแอดจะบอกว่าการมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ หลักๆเลย 90% เลยนะคะ คือการมาท่องเที่ยวแบบ ธรรมชาติ มาชื่นชมมาชมธรรมชาติที่สวยงามของสวิตเซอร์แลนด์ ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาลำเนาไพรนะคะ สวิตเซอร์แลนด์มีน้ำตกสวยๆ มีแม่น้ำสวยๆ มีภูเขา มีหุบเขา มีทุ่งหญ้า มีการเดินป่าเดินเขา คือใช้คำว่าการเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ทั้งนั้นเลยอยู่กับธรรมชาติก็จะคล้ายๆเชียงใหม่บ้านเราเลยทุกคน แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยแม้แต่คนในสวิตเอง คนในประเทศเองก็นิยมท่องเที่ยวแบบนี้ เพราะว่าความที่สวิตเซอร์แลนด์น่ะภูมิประเทศมันเป็นป่าเป็นภูเขา แล้วก็มี ประชากรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร mix นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวอิตาลี ชาวฝรั่งเศส ชาวเยอรมัน ชาวโรมาเนียเก่า คือแบบเป็นประเทศเล็กๆ แต่ว่าวัฒนธรรมหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวในสวิตเซอร์แลนด์จึงเป็นลักษณะการท่องเที่ยวแบบที่พ่อบอก ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม ท่องเที่ยวนี่แหละ ชาติพันธุ์ไปดูว่าแต่ละสถานที่คนที่อยู่บนภูเขาห่างจากบ้านแอดไป 2-3 ชั่วโมงขับรถไปเนี่ยเขาทำอะไรกันบนเขา เขามีวัฒนธรรมการอยู่การกินยังไง เวลาเราไปเที่ยวนะทุกคนเขาจะอนุรักษ์ไว้แบบนี้แหละ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะ ที่แอดไม่รู้ว่าเมืองไทยจะทำได้ไหม ทุกคนรู้ไหมว่าที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขามีการเก็บภาษีตัวนี้ด้วยนะ ที่เขาเรียกว่า Staatssteuern เป็นภาษี ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเอาแบบเข้าใจเข้าใจเลยก็คือภาษีการเหยียบพื้นดินของเมืองเมืองนั้นน่ะ ซึ่งจัดเก็บโดยอำเภอนั้น ถ้าบ้านเราก็ใช้คำว่าจัดเก็บโดยหน่วยงานภาครัฐของอบตนั้นๆน่ะ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ อย่างที่แอดเพิ่งไปมาคือเมืองสโตสแอดยังไม่แน่ใจนะคะ แอดยังไม่ได้หาข้อมูลกับแฟน ว่าการไปแล้วไปเช้าเย็นกลับเนี่ยเขาคิดภาษีตัวเนี้ยจากนักท่องเที่ยวยังไง แต่ถ้าไปนอนค้างนะคะ อย่างแอดไปนอนโรงแรมที่สโตสเพิ่งมาหรือว่าเป็นโรงแรมที่อเดลโบเดนที่แอดชอบไปอย่างเงี้ยทุกที่แหละในสวิตเซอร์แลนด์ ไม่ว่าเราจะจองโรงแรมจ่ายไปแล้วยังไงนะคะ พอเราเช็คเอาท์นะ เราจะต้องจ่ายภาษีให้กับหมู่บ้าน หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่เราไปที่เขาเรียกว่าที่แอดเรียกว่าภาษีการเหยียบพื้นดินน่ะ อย่างที่เมืองสโตสน่ะเสีย3แฟรง3สวิสแฟรงนะคะเขาจะเขียนเลยว่า Staatssteuern 3แฟรง3แฟรงก็คือมันจะมาพร้อมกับบิลที่เราจ่ายห้องโรงแรมอ่ะ แล้วสามีแอดบอกว่าอันนี้ภาษีตัวเนี้ยนักท่องเที่ยวจะต้องจ่ายให้กับหน่วยงานนี่แหละให้หมู่บ้าน แล้วทางโรงแรมเนี่ยเขาก็จะนำส่งที่เขาเก็บจากเรา3แฟรง3แฟรงเป็นเงินไทยก็2คนนะคะ คือนอนโรงแรมเนี่ยคืนหนึ่ง2คนเก็บ3แฟรงก็ตกคนละ1แฟรง50 1แฟรง50ตีเป็นเงินไทยเอาง่ายๆเลย ก็ประมาณ50 บาทต่อคน ภาษีตัวเนี้ยเขาจะเอาไปให้กับหน่วยงานภาครัฐของหมู่บ้านนะคะ ก็เหมือนอบตอย่างเงี้ยอบตก็จะจัดเก็บเงินตัวนี้ภาษีตัวนี้จากนักท่องเที่ยว ได้มาแล้วอบตเอาไปทำอะไร นี่แหละทุกคนอบตก็จะเอาไปบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นขยะในหมู่บ้าน หรือปรับทัศนียภาพเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวต้องจ่าย เพราะว่าเวลาคุณไปนะคะ นักท่องเที่ยวหนึ่งคนนี่สร้างขยะให้กับสถานที่ท่องเที่ยวเท่าไหร่ ถ้าหนึ่งคนทำขยะ1กิโลสมมุตินะคะ1กิโลกรัมอย่างเงี้ย เมืองเมืองนั้นเขาอาจจะต้องสร้างเตาเผาขยะ หรือจะต้องจ้างคนเก็บขยะเพิ่ม เขาก็เลยผลักภาระนี้มาที่นักท่องเที่ยวไง ในเมื่อคุณมาเที่ยวบ้านเมืองฉันแล้วคุณมาทำขยะให้บ้านฉัน คุณก็ต้องจ่ายค่าเก็บขยะให้ฉันนะ อันนี้แอดยกตัวอย่างนะคะ แล้วทุกคนคิดดูว่าถ้าเมืองไทย รัฐบาลทำแบบนี้ มันจะทำให้ชุมชนนั้นๆมีรายได้ที่จะเอาเข้ามาเพื่อปรับปรุงทัศนียภาพหรือ ทำถนนหนทางหรือนี่แหละขยะเป็นเรื่องใหญ่เนาะทุกคน เอามาแบบจ้างคนในพื้นที่เก็บขยะเพิ่มอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งแอดไม่แน่ใจว่าบ้านเราอ่ะเขามีตัวนี้ไหมแอดเชื่อว่าถ้ารัฐบาลนะคะ เก็บภาษีตรงนี้จากประชาชนที่ไปเที่ยวณพื้นที่นั้นเหมือนสวิตเซอร์แลนด์แต่ไม่ต้องเก็บเยอะแต่อธิบายให้ประชาชนเข้าใจด้วยว่าเก็บแล้วเอาไปทำอะไรเก็บแล้วจะต้องไม่ใช่คอร์รัปชันเอาใส่กระเป๋าตัวเองเก็บแล้วเพื่ออะไรเหมือนที่สวิตเซอร์แลนด์ทุกคนยินดีจ่ายนะคะแอดถามสามีว่าเก็บทำไมก็สามีก็อธิบายให้ฟังแบบนี้แหละว่าการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนักท่องเที่ยวก็มาทำขยะ มาเข้าห้องนงห้องน้ำ มามันขยะเป็นเรื่องใหญ่ๆเลยสามีบอกระบบการกำจัดขยะเนี่ย มันจะต้องใช้เยอะยิ่งนักท่องเที่ยวเยอะขยะยิ่งเยอะเพราะฉะนั้น เขาก็เลยผลักภาระเนี่ยให้กับนักท่องเที่ยวก็เก็บแค่50 บาทถ้าเมืองไทยนะคะทุกคนคิดง่ายๆนะไม่ต้องเก็บเยอะเพราะรายได้คนไทยเฉลี่ยแล้วมันไม่เยอะ เก็บแค่คนละ10 บาทหรือ5 บาทอ่ะต่อนักท่องเที่ยว1คนเก็บ5 บาท จะเก็บแบบไหนอันนี้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐเนาะจะต้องคิดเก็บยังไงเพื่อไม่ให้มันเป็นการคอร์รัปชันเก็บยังไงมันจะไปถึงหน่วยงานที่ต้องใช้จริงๆยกตัวอย่างทุกคนการท่องเที่ยวเชิงแบบเชิงเนี่ยเชิง วัฒนธรรมอย่างเงี้ย หมู่บ้านเนี้ยมีนักเที่ยวเดินทางเข้ามา นักท่องเที่ยวไปเที่ยวหมู่บ้านก็อาจจะต้องไปทำให้ถนนหนทางพังบ้างไปสร้างขยะให้กับหมู่บ้าน ทีนี้น่ะ จะกำจัดพวกขยะพวกนี้ยังไงก็เก็บภาษีนักท่องเที่ยวเลยเก็บคนละ5 บาทสมมุติน่ะปีหนึ่งอ่ะถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเป็นหมื่นเป็นแสนคน ก็ได้เท่าไหร่แล้วยกตัวอย่างอย่างแม่กำปองทุกคนเห็นไหม จากเมื่อก่อนสวยๆเดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวแออัดมากนักท่องเที่ยวเยอะขยะก็เยอะ หน่วยงานภาครัฐก็สมมุติว่า มีประชาชนอยู่ในหมู่บ้านแม่กำปองแค่ 2,000 คน เขาจะมีเตาเผาขยะแค่1เตาก็พอเพียงแล้วสำหรับประชากร 2,000 คน แต่พอมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลไปเพิ่มอีกสักแบบ 50,000 คนแต่เตาเผาขยะยังมีอยู่แค่เตาเดียวอย่างเงี้ยแล้วหน่วยงานรัฐก็ไม่ได้มีงบมาเพิ่ม ก็ทำให้ขยะมันล้น แต่ถ้าสมมุติว่าแม่กำปองนะเก็บนักท่องเที่ยวทุกคนเลยที่เดินทางมาแม่กำปองเก็บคนละ5 บาท ก็ให้ทางโรงแรมเป็นคนเก็บให้แล้วนำส่งหรือจะอะไรก็แล้วแต่วิธีทำ มันก็จะมีงบตรงนี้ไปพัฒนาดูแลพื้นที่ให้น่าอยู่ เพิ่มเติมแอดไม่รู้นะว่าแบบ ที่แอดเสนอไปเนี่ยทุกคนยอมจ่ายไหมแต่คนที่สวิตเขายอมจ่ายหลายคนอาจจะบอกก็ฉันไปกินไปเที่ยวแล้วฉันเอาเงินไปให้แล้วแต่มันเอาเงินไปให้ภาคเอกชนไงทุกคน อันนี้การเสียภาษีเหยียบพื้นดินคือการเอาเงินให้กับภาครัฐ ภาครัฐก็จะได้เอาเงินนี้ไปเนี่ยแหละไปปรับปรุง กำจัดขยะง่ายที่สุดแอดยกตัวอย่างแค่นี้ โอเคทุกคนแอดแค่อยากจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่าลักษณะการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยมันก็ เป็นข้อดีก็คือ มันทำให้คนเมืองเนาะได้ไปเห็นว่าวิถีชีวิตของคนรอบนอกเป็นยังไงแต่คนเมืองไปคนเมืองก็นำอะไรติดตัวไปขยะ เพราะฉะนั้นถ้ามีการเก็บภาษีแค่นี้คนละ4-5 บาท ต่อปีมันก็จะก้อนใหญ่เอง ก็สามารถให้หน่วยงาน ภาครัฐในหมู่บ้านนั้นๆน่ะเอาไปเนาะทำไฟฟ้าส่องแสงสว่างเพิ่มไฟโดยไม่ต้องไปรอการไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็เป็น ก็ถือว่าเป็นไอเดียนะคะที่แอดเอามาแชร์ให้ฟังว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เขาเป็นยังไงถ้าใครมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ลองสังเกตนะคะเวลาคุณไปพักที่โรงแรมแล้วคุณจ่ายเงินผ่าน booking.com แล้วแต่พอคุณเช็คเอาท์เอ๊ะทำไมต้องจ่ายเพิ่มอีกคนละ2 แฟรงคนละ5 แฟรงแล้วแต่สถานที่ เขาจะเก็บไม่เท่ากันนะคะที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแต่ละเขตจะเก็บภาษีตัวนี้ไม่เท่ากันอยู่ที่ว่าเขาต้องการเยอะหรือไม่เยอะก็ลองสังเกตนี่แหละเขาเรียกว่าเป็นภาษีการเหยียบที่ดินไม่ใช่ค่าเข้านะคะเหมือนแบบเวลาที่เพื่อนๆไปเที่ยวที่เกาะเสม็ดแล้วเก็บค่าเข้า20 บาทคนละอันนะคะอันนั้นเป็นค่า entry เป็นค่าแบบเข้าไปท่องเที่ยวเนาะคนละอันนะคะกับภาษีเหยียบพื้นดินที่แอดหมายถึง ไม่รู้เพื่อนๆจะงงหรือเปล่านะแอดก็งงๆ <laughs> โอเคทุกคนตามติดชีวิตพ่อไว้พรุ่งนี้ตามดูนะคะว่าพ่อทำอะไรเดี๋ยวไงเอามาแชร์กันเนาะบ๊ายบาย